ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว งาน ของ ISUZU MU-X ครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ตัวผ้าเบรกนะครับของ Nexzter Pro นะครับจะเป็นสีเขียว ตัวนี้ก็ จะมีประสิทธิภาพในเรื่องนะครับ ระยะเบรกที่สั้นลงนะครับกว่าผ้าเบรกเดิมศูนย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจาระบีนะครับของ Isuzu โดยตรงที่เราเลือกใช้นะครับ ของผมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเครื่องเจียรจานเบรกโดยตรงนะครับของ แอมโคนะครับ จากนำเข้าจากอเมริกานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ช่างที่เขาทำเบรกโดยตรงจะเลือกใช้นี่ยี่ห้อนี้นะครับจะ 80-90% เลยนะครับ เพราะว่าความเที่ยงตรงเนี่ยจะค่อนข้างสูง ของเรานะครับก็ทำการถอดคาลิปเปอร์ก่อน นะครับ ก็คาลิปเปอร์ น้อย ปืนก่อนนะครับฝาปิดปืน เอาแหวนตัวนี้ออกนะ ตัวนี้ของเราจริงๆมันของเราถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษมันไม่ได้แน่นมาก หลังจากที่เรา mark ไว้แล้วเนี่ย ตอนเราขันเข้ามามันจะได้กลับมาใกล้เคียงจุดเดิมนะ ขันออกได้เลย ง่ายๆนะครับลูกปืนมีสีลองซูมมาใกล้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ลูกปืนมันจะมีสีแดงๆเห็นไหม อันนี้คือ สภาพน่าจะขาดจระบีเป็นบางส่วนนะครับ ลูกปืน มีอาการเสียดสีนะครับ เห็นได้ชัดเจนเป็นสีแดงนะครับ อันนี้อะไรเราก็จะเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกว่า ของตระกูลอีซูซุนะครับ ต้องถอดออกมายกดุม เพราะว่า จานตัวนี้จะถูกประกบด้วยดุมอยู่ด้าน ครับนี่นะก็เป็นฟิล์มกันฝุ่น ด้านหลัง ตอนเราออกเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันจะค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะรถ น่าจะยังไม่เคยถอดมาเลย จะเป็นลูกปืนกลับหลังเห็นไหมฮะ
กัดกัดอยู่
กลับหลังเนี่ย
กัดอยู่หม้องเดียวมันบ่คันนะ
สังเกตดูสี
มันก็ไม่เจ็บไม่คัน
เม็ดลูกปืนจะไม่ค่อยแดงเท่าตับฝั่งนอกนะครับ เพราะตัวนี้ลูกปืนน่าจะ
ไม่เห็นใครวิ่ง
มีจระบีหล่อเลี้ยงเยอะกว่านะครับ ก็อันนี้หลังจากเราคลีนนิ่ง เนี่ยก็เศษ จระบีเก่าออกนะครับก็เดี๋ยว เราจะทำการอัดจระบีใหม่นะครับมันก็จะมีกาวอีกตัวหนึ่งนะครับกาวซิลิโคนที่ใช้ทาประเก็นตัวนี้ก็จะ ทนเรื่องอุณหภูมิ ทนอุณหภูมิสูงนะครับ ก็จะทารอบๆฝาครอบ ของเบ้าลูกปืนนะครับ เพื่อกันจระบีไหลออก ครับ